สวัสดีครับ นายธีรวัฒน์อ่อนสา อยู่บ้านดานอำเภอเพ็ญเฮานี่แหละครับส่งอ้อยกับโรงงานไทยอุดรอยู่ที่1,000 ตัน ตอนนี้คือตัดเป็นอ้อยสดทั้งหมด ทางภาครัฐก็บังคับเฮาก็เลยจำเป็นต้อง สนองนโยบาย ที่เฮาเฮ็ดอ้อยจวดส่งโรงงานนี่ คือเฮาเฮ็ดอ้อยสด ตัดสด สะอาดเฮาไปส่งโรงงานเฮาจะบ่ติดคิว มันจะคิวพิเศษคือว่าเฮาไปแจ้งคิวตรวจสอบ ก็คือเขาสั่งรอเทเลย คนขับ เฮาก็บ่ได้ไปตกค้างอยู่ที่โรงงาน ถ้าเฮาเฮ็ดอยู่นี่เฮาซ่าอยู่สวนเฮาอยู่บ้านเฮาเฮาก็ยังมีข้าวกิน ถ้าเฮาไปซ่าอยู่ โรงงานเฮาก็ต้องซื้อกิน ค่าใช้จ่ายของเขาก็เพิ่มขึ้นเฮาได้บ่ได้พิเศษบ่ก็คือได้อีหลี ผมได้รับมาแล้วคือ2งวดแล้ว ตอนนี้ทางโรงงานจ่ายมาตันละ50 บาท และสิจ่ายอีก50 บาทเมื่อปิดหีบ แต่เฮาต้องเฮ็ดให้เต็มสัญญาที่เฮาเปิดไว้ ปกติผมจ้างแถวนี้โซนนี้เขาเจ้าจ้างกันก็เป็นกองกองละ60ลำ10 บาท แต่ว่าผมก็เลยมาเพิ่มให้แรงงานเพิ่นขึ้นอีกกองละเป็น2 บาทเป็น12 บาท เพื่อให้เพิ่นเฮ็ดให้มันสดสะอาด อันนี้เขาก็ได้อ้อยสดๆไปด่วนๆครับ
สวัสดีครับผม ผมชื่อนายนิทานนันทเนศอยู่บ้านห้วยน้ำเย็นตำบลลำตะคำอำเภอโพนพิสัย ผมส่งอ้อยให้ไทยอุดรมาประมาณ5 ปีแล้วครับผม ตัดอ้อยสดนี่ก็ดีอย่างหนึง แรงงานก็มีแต่คนไทยบ้าน เพิ่นก็มีเงินใช้นำกันหมุนเวียนในหมู่บ้าน ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันครับผมซุมื้อนี้เฮาก็เฮ็ดตามปฏิบัติตามภาครัฐเพิ่นสั่งมาเฮาก็ต้องเฮ็ดตามเพิ่น สิ่งที่มันผิดกฎหมายเฮาก็จะเฮ็ด เฮาใช้รถใช้ถนนนำหมู่บ้านหรือทางหลวง สดสะอาดยังบ่พอครับผมต้องมีการรัดสเตย์ ให้ได้4 เซน แล้วก็มีผ้าแดง แขนท้ายไฟให้ครบวงจรครับผมให้มันถูกกฎเกณฑ์เฮาแล่นมาใส่เฮาก็สบายใจครับผมบ่ต้องให้เพิ่นเดือดร้อนนำไทบ้านเพิ่นบ่เฮ็ดเพิ่นก็บ่เข้าใจครับผมให้มันได้อยู่ ได้ทั้งสองฝั่งครับผม ครับก็เรื่องอ้อยสดก็ เฮ็ดมันสดสะอาดโรงงานกระจายอีหลีครับผม ตันละ50 บาทก่อนแล้วจ่าย100แล้วครับแต่ว่าเพิ่นจ่ายในวิกกัน50 บาท ก็เฮ็ดมันสะอาดให้ใจมันเป็นแบบสิงโตครับผมให้มันดูดีครับผม ขี่ไปนำทางหลวงให้ตำรวจเห็นตำรวจยิ้มใส่คนนะครับผมเรื่องอ้อยมันสะอาดสะอ้านดูดีตัดสินใจเฮ็ด ยอมรับสิ่งที่ว่าให้มันเป็นไปได้ทุกคนก็ อาจสิรับบ่ได้ช่วงแรกๆช่วงต่อมามันก็สิลึงไปแล้วก็ ชินไปเองครับแล้วมันก็สิเฮ็ดได้ดอกครับผมจังได๋ก็สู้ๆเด้อพี่น้องชาวไร่อ้อยทุกคน ให้มันได้ทุกคนแหละปีหน้าเฮาก็สบายดอกครับผมเฮาแก้ปัญหาปีนี้ไปก่อน จังได๋ก็สู้ๆครับตัดอ้อยสดดีคือเพิ่นว่าไทยอุดรเก่าไว้